แต่งตัวกันดีๆล่ะ
อันนี้วันนี้เราเป็นนักร้องเลย นี่
ตำแหน่งอะไร
ผมเป็นพิธีกรดำเนินรายการบนเวที แต่หลายคนสงสัยว่าทำไมไรอัน
แต่งตัวสบาย
สบายเป็นไรฮะ
ผมเป็นผัวแดนเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นคนดูแลแดนเซอร์
เป็นคนดูแลแดนเซอร์ครับได้ครับ
คือเกี่ยวกับการทำโชว์ทุกๆอย่าง
performance บนเวที
ครับผมก็เรื่องแปลกใจนะว่า ให้ซันพี่ซีร้องเพลง
น่ารักนะคะแม่แม่ FC น้องไลอันนะคะ ลูกชายของเรามีหน้าที่
เป็นคนคุม sound หรือว่าจะเป็นคนคุมโชว์ อันนี้ก็เป็นเรื่อง
อยากจะรู้ต้องดูในเรื่องนี้ครับว่าทำไมไรอันถึงได้รับบทตัวนี้เราถึงรับบทแบบนี้
ใช่ครับ
ต้องรอดูครับอ่ะเดี๋ยวพาไปพูดคุยทีละคนนะครับท่าน
ใช่
นะครับเพื่อให้
แต่งตัวกันดีแล้วกันเนาะเรา
ฮะ
แต่งตัวกันดีๆล่ะ
อันนี้วันนี้เราเป็นนักร้องเลย นี่
ตำแหน่งอะไร
ผมเป็นพิธีกรดำเนินรายการบนเวที แต่หลายคนสงสัยว่าทำไมไรอัน
แต่งตัวสบาย
สบายเป็นไรฮะ
ผมเป็นผัวแดนเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นคนดูแลแดนเซอร์
เป็นคนดูแลแดนเซอร์ครับได้ครับ
คือเกี่ยวกับการทำโชว์ทุกๆอย่าง
performance บนเวที
ครับผมก็เรื่องแปลกใจนะว่า ให้ซันพี่ซีร้องเพลง แต่น้องไรอันเป็นคนคุม sound หรือว่าจะเป็นคนคุมโชว์ อันนี้ก็เป็นเรื่อง
อยากจะรู้ต้องดูในเรื่องนี้ครับว่าทำไมไรอันถึงได้รับบทตัวนี้เราถึงรับบทแบบนี้
ใช่ครับ
ต้องรอดูครับอ่ะเดี๋ยวพาไปพูดคุยทีละคนนะครับท่าน
ใช่
นะครับเพื่อให้
แต่งตัวกันดีแล้วกันเนาะเรา
ฮะ
แต่งตัวกันดีๆล่ะ
อันนี้วันนี้เราเป็นนักร้องเลย นี่
ตำแหน่งอะไร
ผมเป็นพิธีกรดำเนินรายการบนเวที แต่หลายคนสงสัยว่าทำไมไรอัน
แต่งตัวสบาย
สบายเป็นไรฮะ
ผมเป็นผัวแดนเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นคนดูแลแดนเซอร์
เป็นคนดูแลแดนเซอร์ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะ มาหัวเราะอีกแล้วนะคะ กับลูกชายแห่งชาติของเรา แล้วก็สามหนุ่มแสบนะคะไรอัลซันฟอร์มนะคะ มีอะไรมากมายให้เรายิ้มเป็นคลิปเดิมนะคะ คลิปเดิมแต่ดูแล้วน่ารักนะคะ ดูไปยิ้มไปนะคะ ดูไปพร้อมกันว่าน้องไรอันนะคะ ลูกชายแห่งชาติของเราทำไมถึงไม่แต่งตัวหล่อเหมือนคนอื่นว่าซั่นนะคะ รับหน้าที่อะไรวะนะทำไมนะคะ พี่ซันพี่ฟอร์มนะคะ แต่งตัวหล่อนะคะ แต่คุณไรอันของเรานะคะ เต้าแว่นของเราทำไมแต่งตัวสบายสบาย วะนั่น นี่แหละนะคะแม่แม่ๆดูไปก็ยิ้มไปนะคะ สามแสบนะคะ เจอกันทีไรแสบทุกที
เดี๋ยวพาไปพูดคุยทีละคนนะครับท่าน
ใช่
นะครับเพื่อให้
แต่งตัวกันดีแล้วกันเนาะเรา
ฮะ
แต่งตัวกันดีๆล่ะ
อันนี้วันนี้เราเป็นนักร้องเลย นี่
ตำแหน่งอะไร
ผมเป็นพิธีกรดำเนินรายการบนเวที แต่หลายคนสงสัยว่าทำไมไรอัน
แต่งตัวสบาย
สบาย เป็นไรฮะ
ผมเป็นผัวแดนเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนดูแลแดนเซอร์
โอ้แล้ว
เป็นคนดูแลแดนเซอร์ครับได้ครับ
คือเกี่ยวกับการทำโชว์ทุกๆอย่าง
performance บนเวที
ครับ
ก็ผมก็นึกแปลกใจนะว่าให้ซันพี่ซีร้องเพลง แต่น้องไลอ้อนเป็นคนคุม sound หรือว่าจะเป็นคนคุมโชว์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อยากจะรู้ต้องดูในเรื่องนี้ครับว่าทำไมไรอันถึงได้รับบทตัวนี้เราถึงรับบทแบบนี้
ใช่ครับ
ต้องรอดูครับไปเดี๋ยวพาไปพูดคุยทีละคนเลยครับไปนะครับเพื่อให้